ตอนนี้ฝนตกนะครับ วันที่ 26 นะครับ ฝนตก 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 บ่าย 2 ครึ่งครับ นี่มาดูเลยครับสวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มาสนิทบ่ครับ
มาทำมันเหรอครับ
มา4x4บ่ครับเฮีย
ครับ เขาบอกว่าให้ไปลงถัง12เลยเขาว่า ผมเลยว่าใหญ่ผมแบกมันแปดใบท่อครับ
ครับ
เปิดแห้งก็ได้ครับ เปิดค่อยๆเอา
ครับ PC Audio ขอนแก่นครับ มา4x4ครับเฮียก็ต้องมาหอดขึ้นกันเนาะครับเนาะ
หอดได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเลย
ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ฝนตก
เอาฝนมานำพร้อม
เอาฝนมาพร้อมครับบ้านเราขอนแก่นได้ครับฝนนี่
ครับ
เรียน
โอ้ฝนขอนแก่นเปียกขึ้นกันเนาะครับฝนขอนแก่นนี่ ครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ผลกันนะครับเฮียครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
PC ครับ เดี๋ยวไปค่อยพามาเบิ้งครับ ตอนนี้พ้นพ้นตั้งในหนังลูกกลางจอนะสองหน่วยนะครับ นะครับสายยันซาวครับ FA ครับตั้งเลยครับ ตั้งเลยครับสวัสดีครับเนี่ยตั้งเลยครับ FA ครับ
ย่านฝนครับ
เห็นสร้างบ่เฮียนู่นวะเดี๋ยวพายเบื้องสร้างสวัสดีครับอาจารย์เหลือมพี่บูลครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
ไปสักแก้วต่อครับเฮีย
สักแก้วผมไม่ได้ไปครับ น้ำมันไปบ่หอด <laughs> มีแต่อาจารย์สลินครับมันจะไปครับบาวลินอีสานไลท์
คิดอยู่ครับเบื้องก่อน
อ้าว
แต่อยู่นี่ก็สิบ่เพิ่นเหรอมันหลายครับ
เรื่องเสียงไรดีสวัสดีครับอาจารย์มุดสวัสดีครับโก้เศร้าครับสุรินทร์ครับ FC ครับ
มีทั้งรถแห่มีทั้งหนังมีทั้ง
ครับตัวนี้ก็บอมซาวนะครับเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
จากสุรินทร์สุรินทร์โอ้จากบุรีรัมย์บุรีรัมย์โอ้เดี๋ยวพาเบิ่งสั่งในเฮียนุ่นมาตอนไหนเฮียนุ่นคำนวณซาว
โอ้ยผมมาดอกมือมันมีงาน
เอาบอหนังอุบลมาโซ่เนี่ยโอ้ยเมืองตูนพวกหนังเขาบักลาย
หนังหนังกล้วยว่าเมื่อกี้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหนังครับฝนเสาตกเนี่ยนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับ ของเรา ดีครับฝนตกดีครับ อาจารย์เหลื่อมมาบ่ครับ อาจารย์เหลื่อมเฮียเรากำลังวิจารวิพิจารณาครับ แขนกี่พวงครับเฮีย
โอ้ยแขนพวงเดียวครับ8ใบ
โอ้8ใบครับ
คนมาจาก101
ครับ นี่สวัสดีครับผมบองดำบองดำอยู่ไหนบองดำว่าพื้นบองดำบองดำมาเบิ่งเลยสวัสดีช่องบองดำนะครับ อินดี้นะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาหาหน่อยบองดำตอนนี้เครื่องเสียงครับซับนี่จากสุรินทร์กันนี่นี่ เข้าห่มก่อนเข้าห่มก่อนนี่เบื้องสายเมืองพง โอ้สายลำโพงแบบดีแบบดีเลย นะครับทีมงานเครื่องเสียงครับเราก็มาตั้งครับ มีเสื้อมาฝากไหมครับจิรวัตรครับมูลืมเอามานำตัวละ FC ประชาชื่นครับสว่างบรรเทาครับสวัสดีครับ งานนี้ให้อาจารย์สายันไปโชว์ <laughs> เอาบงดำอยู่ใส่บงดำไปใส่บงดำ ครับผมโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอาบงดำไม่มาบงดำ ครับผม สวัสดีครับตีนำกระแสครับ เข้าล่มครับ ลมมาแรงแล้วฝนมาแรงแล้วบางหันบ่ตกก็ได้อยู่ สวัสดีทุกท่านนะครับมันตกข้าวเดียวครับทุกท่านก็เศร้าตกแล้วครับ ครับทีมงานก็มาติดตั้งเครื่องเสียงครับ โอเด้เพื่อนเอ่ยเฮายังเคยเอ้าวู อาจารย์โอเร่ สาวนัว ว่าทำไมใส่เสื้อเหมือนกันจังเลยสองคนนี่เฮ้ย
เอาอาจารย์มาดีครับ
นะครับอาจารย์โอเล่ก็มาครับ
บอลสายยักษ์เข้าครับ ผมมาจากเป็นบอลสายยักษ์เข้า
แม่บอกครับเออนี่ตัวแทนหัวใจเศร้าขั้นนั้นขั้นนี้ขั้นนั้น
เดี๋ยว
ขั้นนี้ มาบอกว่าเสียวรถมาให้ แกมาให้ นอนที่ไหนครับเกียร์คืนนี้นอนอยู่สุรินทร์นี่ครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาถึงสุรินทร์กันไหมต้องถามอาจารย์โอเร่นะครับ
ว่าตั้งตู้ซอยกันก็เลยครับตอนนี้
โอเร่สาวนัว เอาฝนมานำบ่โอ้อาจารย์จิรวัตรครับว่าโอ้ FC อาจารย์โอเร่ครับ เอานี่อาจารย์โอเร่มา demo นี่เอามาจากตู้ครับ
กลาง8ใบครับ
กลาง8ใบ
เบส12ครับ
เบส12อู้ เปิดก้อนหมูเลยบ่นี่
ว่าอยู่ครับเห็นไหมครับมันตั้งผู้ชุ่มเอาทัดมาเอง
<laughs> โอ้ทัดมาเองก็มี
เต็มที่กันเลย
MT โอ้ MT ใช่เลยเจ้าของคน
แต่ของมันกำลังนำมากกำลังเอา
โอ้ อาจารย์จอม MP Power
บอกก็ทำ
โอ้ MT บ่นี่โอ้สุดซ้ำบ่นี่
ซ้อมกับตั้งทางกันอยู่
โอ้อาจารย์สุดซ้ำบ่นี่
แม่นครับ
พรุ่งนี้สระแก้วมีงานครับวันที่27โอ้พรุ่งนี้ครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆสระแก้วครับก็มีงานเดโมเหมือนกันครับ ประชาสัมพันธ์ไปครับ ต้องมาสุรินทร์เด้อครับเด้อจิรวัฒน์พาผมไปนะ สร้างกระแส สร้าง สระแก้วดินเด่นโอ้ทั้งสระแก้วดินเด่นวันนี้งานที่ไหนครับตอนนี้เรามาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝนตกฝนตกฝนตกโอ้ยผู้ใดเอาฝนมานำเนี่ยเอาหนีนะเถิน
โทรศัพท์เราก็ดีแต่ว่าต้องกันน้ำด้วย แล้วยางไทยพี่ไม่ยางไทยจากคนยังไง
เอออยู่เนาะอยู่เก่งเนาะ
เอามันที่ได้คอนเทนต์เด้ลูกพี่ไปเนี่ยแล้วผมที่ทายให้อยู่นี่
คนเต้นอยู่แล้วโทรศัพท์มันตายที สวัสดีครับป๋าสุพัฒน์สาวครับตอนนี้ฝนตกครับ มาร่วมงาน demo นะครับฝนตกบรรยากาศฝนตกลมแรงนะครับแต่ว่าเขาหยุดยางดีอยู่มั่วนี่โค้งสร้างก็หยุดยางดีนะครับ สุบลมหมดล่ะ <laughs> โอ้โอ้นึกว่าใครสวัสดีครับเจ้าภาพสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้
โอ้โทรศัพท์สามเครื่องเดียวเลยสามช่อง
เอาตู้มาหรอครับมาตั้งหรอวะตู้ลำโพง
มาแล้วครับผมคุ้มอยู่ครับแมนครับ
น้ำบอครับ โอ้
โอ้สวัสดี FC เฮียสายันครับผม
ครับวันนี้เอามาสู่ตู้ยังครับมาเนี่ย
12คูณ12ครับโนเนมครับโนเนม
โนเนมโอ
ครับ
้
18นิ้ว
หมายว่าเบียร์นี่จักนิ้วครับ18 นิ้วเหมือนเดิม
18 นิ้วเหมือนเดิมครับ
โหดนะครับปีกายแล้วแบบว่าปีกายบ่เฮ็ดสีเอามาสู้
เฮดสี ปีนี้เฮดสีมา
ปีนี้เฮ็ดสีเรียบร้อย
แมนครับ
ปีนี้บ่ได้เป็นเจ้าภาพบ่ครับ
เป็นยาภาพครับยาภาพ
เป็นเจ้าภาพคือเขา
แมนครับคือเอา
<laughs> พาผมไปกินเขาได้เจ้าภาพ
ได้ครับผมเอาหลานได้ครับ
โอ้
ฝนตกโอ้ยเซ็งเลยดิ
ครับโอ้ตกที่มื้อนี้ครับมื้อบ่ตกหรอกโอ
แมนครับตก้มื้อนี้ตกให้หมดครับผมมื้อบ่ตกก็
เบส18กลางจักนิ้วครับ
กลาง12ครับ
กลาง2 นิ้วตู้ละดอกบ่หรือตู้ละ 2โอ
ตัวละดอกตัวละดอกครับ
้
1คูณ1
โหดได้ปีกายแล้วแบบโหดปีนี้สิโหดกว่าปีกายบ่ครับ
ปีนี้12โหดกว่าปีกายครับ
โอ้โหดกว่า
แม่นครับ12 โหด
ปีกายว่า8นี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับปีกาย8ครับ
8
ปีกายลงสีว่าท่านว่ากินแล้วเฮ็ดเลยมาเดโมเลย
โอ้ ครับ
ปีนี้ก็มีโอกาสมีเวลาเฮ็ดก็ตัวท็อปมาเลยครับตัวท็อปมาโชว์เลยแม่นครับราคาพิเศษหน้างานเลยครับผมมื้อนี้
โอ้ตัวท็อปมาเลยบ่ครับ แล้วพวกมันก็เป็นเซ็ตของยี่ห้อของเองนี่บ่ครับโนเนียมเองนี่บ่ครับ
ลำโพงเป็นโอบอ้อมครับ
อบอ้อม
สนับสนุนมาครับแม่น
โอบอ้อมสนับสนุนมา
แม่นครับ
โอ้อยากเอาไปใส่โน่นเนี่ยไปใส่กับใส่ซาวว่าจังหน่วยบ่
จัดไปเอาไปหน่วยหนึงก็ดังนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับพี่นพพรครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์โอเล่ว่าท่านพี่นพพรว่านะครับ
สวัสดีครับผม
โอเล่ นะครับโอเล่ซาวนัวสวัสดีครับอาจารย์โนดเศร้าครับฝนไปตก <laughs> เงียบไปฝนตกเลยครับก็เลยเศร้าเหรอครับนี่ครับสวัสดีครับจิรวัตรตะวันแดงสุรินทร์หรือตำนานสุรินทร์ครับเนี่ย <laughs> จิรวัตรอยู่ไสครับนี่ครับตอนนี้อยู่ไสพาผมไปแน่ <laughs> ครับโอ้ฝนเศร้าต่อครับเอาเบิ้งตรงไหนเข้าไปเบิ้งทีมงานเขาต่างตูมพงกันต่อครับสวัสดีทุกท่านนะครับช่างแม็กนี่อยู่อำเภอใดครับ
สังขะครับสังขะ
พระ
สังขะ
สังขะโอ้
แม่นครับสังขะติดเส้นสองสีเลยครับเส้นสองสีเลยหาง่าย
สังขะนี่คนเคยตูมพงหลายเลย
เขามีฝีมือครับผม
โอ้ยฝีมือ
แบบคนมีฝีมือหลาย
โอ้ฝีมือหลายดีเลย
<laughs>
สังขะนี่
คือไอ้หลายเพราะหยังคือหนึ่งอุปกรณ์ในตู้มันถูกครับพวกไม้อัดที่มันถูกกว่าที่อื่นครับมันก็เลยหลาย
เนาะ ครับ
เขาก็ยึดอาชีพนี้มามันเลี้ยงครอบครัวเราได้เนาะครับ
ครับ
ถือว่ามันโอเคเลยแหละครับ
ครับ
แล้วก็มันอยู่ที่เราโปรโมตสินค้าเรานำ
เนาะ
สิอยู่รอดบ่อยู่รอดก็อยู่ที่เราโปรโมตสินค้าเนาะครับประมาณนั้น
ดีอยู่ครับงานอยู่สุรินทร์นี่โปรโมทดีแปลว่าจัดงานดี สร้างกระแสก็ได้ดีถือว่า ดีดีกว่าทุกจังหวัดเลยนะครับนี่ครับเนาะ
ครับแต่ฝนบ่ตกนี่ม่วนกว่านี้
ม่วนครับ
อ๋อ
นี่บริเวณหมองนี้หนังนี่โอ้ยจังไรมากลางจอหนังนี่
ข้อยมาเบิ่งครับ10 จอครับหนัง
ครับ ผมมักหลาย
กลางแปลง <chuckles>
บ้าน ครับผมโอ้อยู่ท่าตูมบอกครับ มาเลยครับมื้อแรกนะครับสิพาเดี๋ยวสิให้เลี้ยงเบียร์ สวัสดีครับอาจารย์หนึ่งดีไซน์ครับคิดฮอดครับคิดฮอดด้วยครับอาจารย์หนึ่ง
โอ้ทีมงานนี่เราตากฝนมาแล้ว
ครับโอ้ทีมงานเครื่องเสียงมาจากสุรินทร์เหมือนกันครับนี่ครับทีมงานไหนน้อยนี่เนาะ นี่เครื่องเสียงคิดฮอดครับอาจารย์หนึ่งครับหนึ่งดีไซน์สตูดิโอ นะครับ โอ้ทีมงาน MT ขึ้นแน่นอนนะวะฝนตกก็ลุยเลย ว่าจะออกไปทายอยู่ไม่มีคันยู <laughs> ไปหาซื้อคันยูกันนะ อะไรคันยู
พอดีอาจารย์เรื่องศูนย์เครื่องให้ได้นะครับศูนย์เครื่องนะ
ฮะ